อนนี้เรามาถึงสนามหลวงแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินก่อนดีกว่าพาไปกินก่อน
ยังไม่ถึงโรงเรียน
พี่รู้แล้วว่าเราหิวแล้ว
<laughs> ใช่
ร้านเนี้ยพี่บอกให้เลยนะอร่อยและวิวดีชอบทานพวกส้มตำมากแนวส้มตำ
โอเค โอ้ยได้เลย
ได้เลยนะโอเคหน้าตาไม่น่าชอบเลยนะ
ได้เลยโอเค <laughs>
ไป
โอเคค่ะไป
นี่ไงร้าน
อืม
ลับๆเนี่ยเขาลับๆร้านอาหารอีสาน
อ๋อร้านอยู่ตรงนี้โหลับจริง
ไป
เออ
นี่ดูวิว
อันนี้พี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะ มีเมนูอะไรเด็ดป่ะคะ เมนูแนะนำ
มาที่เนี่ย ส่วนคนส่วนใหญ่จะสั่งส้มตำ
ส่วนใหญ่
เข้าทางเราเลย
ที่ เข้าทางเลย
รับจริงไหม
ดูพระ
รับจริงไหม
รับจริง
เดี๋ยวลองดูว่าอาหารเขาเป็นยังไงรสชาติเป็นไงแต่ผมบอกให้เลยว่าถูกปากแน่
อืม
นะ
ดูท่าแล้วน่าจะเด็ดอยู่
เด็ดเด็ด
ดูจากกลิ่นตัวนี้ก็ได้กลิ่นอยู่นะรอกินข้าวมันก่อน
รอก่อน
อืมโอเค
นี่นะครับก็คือว่าตอนนี้เราก็มี
เขินอ่ะ
เลิกใช้งาน
ชาวต่างชาตินะครับเขาเข้ามากด
ผูเป็นเงินของเงินพูดอะไร
subscribe นะเข้ามาติดตามรูแปงพาทัวร์ด้วย Where you come from?
อันนี้มาจากไหนอะคะ พี่มา
Spain.
สเปนนะ
สเปน
Yeah.
เนี่ย
It's my third day in Bangkok.
โอ้ very good.
Yeah.
This is your
You have you like
It's great.
you eat you happy?
Delicious. Yes.
Oh,
Very happy.
welcome to Thailand
Thank you.
นะครับ
Enjoy, enjoy.
ครับก็เนี่ยตอนนี้เราก็มีแฟนคลับนะมาจากสเปนเลย เนี่ยทำหลวงพระบาง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รูแปงพาทัวร์นะครับพามาร้านลับๆอีกร้านหนึ่งที่อยู่แถวท่าพระจันทร์
พี่ชื่ออะไรคะ
เบียร์ครับ
เบียร์
พี่เบียร์อ่ะแป้งค่ะ
แป้งชื่อร้าน
ร้านจุ่มแซ่บอำหลำเพิ่นว่าครับ
เพิ่นว่าติดต่อยังไงได้มั่ง
มีเพจมีทาง IG
เล่าความเป็นมาร้าน
ความเป็นมาชื่อร้านก่อนเลยชื่อร้านก็คือญาติผมมาเป็นคนอีสานทางออกทางสุรินทร์เขาผมก็แนะนำว่าจะตั้งชื่อร้านยังไงดีอะไรเข้ากับร้านอาหารสไตล์อีสานด้วยก็แปลว่าเอ้ยอำหลำไหมล่ะแล้วกลมกล่อมอะไรเงี้ยออกไปทางแบบว่า
อ๋อ
ออกไปทางขมๆกลมกล่อมแบบขมๆอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมเติมเพื่อนว่าไปด้วยเอ้ยจะได้มีสักลูกเล่นนิดนึงก็
อ๋อ
อือฮึ
คือเหมือนกับซิปว่านินทากันว่าเอ้ยร้านนี้อร่อยนะ
อืมเพื่อนว่าหมายถึงแบบเพื่อนว่าเพื่อนว่าอย่าง
อืม
เพื่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบเอ้ยกระซิบว่าร้านนี้อร่อยเว้ย
นั้นเออเพื่อนว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืมโอเค
สาขานี้สาขาที่สองเหรอ
ครับผมเป็นสาขาที่สองสาขาหนึ่งจะอยู่ทางวังหลังครับฝั่งตรงข้ามนี่เอง
อืมฝั่งตรง
อืมเห็น
ใช่ครับ
ข้าม
บอกว่าฝั่งนู้นจัดเต็มกว่านี้อีกเหรอ
จัดเต็มมันมีทั้งจิ้มจุ่มมีทั้งแกงอ่อมอีสานจ๋าเลยครับ
มีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหม
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น
มีค็อกเทลทุกอย่าง
แม่ครัวทำใหญ่เลย
อันนี้คนตำค่ะ
คุณทำใช่ไหม
คนตำมือตำ
ใช่
อืม
นะฮะ import มาเลยนะมาจากประเทศ
เอาละฮะ
มือตำ
มา
อันนี้
import
นู่นเลยใช่ไหม
ประเทศเพื่อนบ้านเลยฮะ
โอ้โหแน่นอนจริงเดี๋ยวต้องชิมฝีมือ
ของแท้
อร่อยค่ะ
ต้องชิมยังไม่ต้องชิมเลยบอกอร่อยแล้ว
ถ้ามาอาจจะเจอไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น
ไปไปมาๆครับ
อืมคอนเซปต์ร้านคอนเซปต์ร้าน
ตรงนี้เป็นที่ของบรรพบุรุษนะ
อ๋
อื
ใช่ครับ
ม
อ
โดยที่ว่าต้นตระกูลผมทำงานสายพระ
อืม
เครื่องตรงนี้ช่วงนี้กำลังดังเลยนะพวกเกี่ยวพระเครื่อง
อืม ครับครับ
อืม
ครับ
ก็คือ รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อแม่ผมทั้งแม้กระทั่งพี่ชายผมเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวพระเครื่องอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อ
ซึ่งผมมาตรงนี้ได้ยังไงก็เพราะประโยคนึงที่แม่พูดกับผมว่าเออถ้าเรือล่มอ่ะมันจะล่มทั้งหมด
ครับ ทั้งหมด
ทั้งหมดอ๋อ
เลยนะมีแบบว่าให้แยกอีกไปอีกสายหนึ่งได้ไหมเบียร์อะไรอย่างนี้ผมก็
อืม
โอเค ผมก็ไปทำสายบริการเลยเปิดร้านอาหารเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ได้ location ตรงนี้เพราะว่า บรรพบุรุษที่เขา
อ่า
ที่เขาทำอยู่
ทำอยู่ใช่ครับ
ใช่
อืมก็คือแบบ
เลยเปิดเป็นร้านอาหารเลย
เป็นที่ที่แบบว่าดีมากเลยนะ
คือจริงๆจริงๆในร้านเนี่ยนะถ้าไม่มีคนแนะนำ
ตรง
ก็เราก็จะ งงนิดนึงเพราะว่าเราเดินเข้ามาใช่เราเดินเข้ามาสุด
เหมือนต้องเข้ามานิดนึง
พอเข้ามาสุดเสร็จปุ๊บเนี่ยร้านนี้เราต้องเลี้ยวขวาพอเข้ามาท่าพระจันทร์ใช่ไหมเราเดินเข้ามาท่าพระจันทร์ปุ๊บเราเดินตรงมาสุดแล้วเราเลี้ยวขวามันจะเห็นเหมือนป้ายเล็กๆนิดเดียวเองแต่ว่าป้ายเล็กๆนั่นคือเป็นป้ายรายการอาหาร
อืม อืม
ใช่ป่ะแล้วก็เดินเข้ามาในซอย
อืม
ก็ถือว่าก็ถามว่าหายากไหม ยากไหม
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่แบบ คือถ้าไม่ได้สามารถแบบว่าเห็นได้จากข้างนอกอะไรเงี้ย
อือฮึ
ถ้ามองผ่านๆก็ไม่เห็นค่ะต้อง
ก็จริง
ใช่
ตั้งใจมองนิดนึง
ใช่
ๆใช่
ถ้าหลักๆเลยอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ร้านเนี้ยจะบอกต่อกันจริงๆฮะ
ใช่
อืมเป็นบอก
ทั้งลูกค้าพระเครื่องแม้กระทั่งลูกค้า นักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ย
แล้วก็ลูกค้าทั่วไป
คือจะต้อง ลูกค้าทั่วไปครับผมใช่ครับเวลาลูกค้านั่งอย่างเงี้ย
เป็นปากต่อปากเนาะ
<laughs> จะส่องพระกันแบบว่าจะนัดลูกค้ากันจะส่องพระเรา
อ่
ต่อ
กินไปด้วย
า
กินไป
เออ
<laughs>
ด้วย
เออเออเออ
คือสั่งไว้ก่อน
เออ
น้องแต่พี่สั่งไว้ก่อนนะแต่พี่ไปดูพระแป๊บหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แนะนำอาหารหน่อยครับอันนี้อะไร
อันนั้นยำรวมมิตรค่ะ
ยำรวมมิตร
ยำรวมถัดมาจะเป็นตำข้าวโพดค่ะแล้วก็อันนั้นเป็นคอหมูย่าง
อืม
signature เลยค่ะแล้วก็ตำหลวงพระบางกุ้งสดลาบหมูค่ะ
ข้าวหมูย่าง
ครับ
แล้วก็ไส้อ่อนทอดกระเทียมค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดนี่นักศึกษามาจะต้องสั่งทุกโต๊ะเลยค่ะแล้วก็
อืมเนี่ย
อืม
ต้มแซ่บทะเลรวมค่ะ
recommend
แล้วก็อันนี้เมนูใหม่ตำเส้นเล็กค่ะ
ตำเส้นเล็กอ่ะ
ตามเส้นเลย
ทุกเมนูคือต้องมาสั่งนักศึกษาโทรมาสั่งจองใช่ไหมครับบอกพี่
อืม
ค่ะ
เบียร์ขอเหมือนเดิม
เออ
จะมีประโยคนี้ตลอดพี่เบียร์ขอเหมือนเดิมนะก็เซตนี้เลยครับ
อืม ขอเดิม
อ๋อแล้วเราจะรู้ไหมว่าเหมือนเดิมคืออะไร
ว่าใคร
เขาบอกชื่อครับ
อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้โทรมาคือผมจะเมมไว้แล้วคือคน
อ๋อ อ๋อ
อ่าเมมไว้
ลูกค้าประจำ
โอเค
เลย
ใช่ครับผมอะไรประมาณนี้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่ามันก็เป็นอีกอย่างที่ดีนะเพราะว่าอะไรว่าเอาใจใส่ลูกค้า
แล้ว อืม เนี่ยลูกค้า จะไม่ติดได้ไง
สวีทไมล์
ครับ
เนาะ
<laughs> สวีทไมล์ครับ
ใช่
ลูกค้าจะไม่ติดได้ไงใส่ใจกันขนาดนี้คะ
ใช่ อืม
ในมุมของแม่ครัวครับของเรามีทีเด็ดยังไงใน
อืม
อาหารเราที่แบบ มัดใจลูกค้า
อ๋อ
อยู่ในสายเลือด
รสชาติเหมือนเดิมค่ะ <laughs> อร่อยกลมกล่อมค่ะตั้งใจทำ
อะ เออ
กรีดมาเป็นปลาร้าเลย
อยู่ในสายเลือดจริง <laughs> อยู่ในสายเลือด
กรีดอยู่ในสายเลือดจริงๆครับ
ขอช่องทางการติดต่ออีกทีหนึ่ง
ทางเพจเลยครับ Facebook ร้านจุ่มแซ่บอำลำเพื่อนว่าครับผมเบอร์โทร 0873373599 ครับ
ครับ
ถ้าฝั่งนี้แนะนำตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปจนถึง 5 โมงเย็นนะครับแต่ถ้าสาขาวังหลังผมแนะนำตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยครับเพราะว่าจะมีแสงสีเสียงมีเรือสวยงามมากครับผม
ครับ อืม
อืม
ลูกค้าบรมราชวังอะไรคือจะมาที่นี่
ครับ
โอ
สั่งกันเยอะมาก
้
อืม
ใช่ครับผมใช่
เบอร์โทร
337 3 ครับ
087-337-3599 ติดต่อกันได้นะครับก็มาล่วงหน้าสั่งก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าถ้ามานั่งรอแล้วจะสั่งเนี่ยคืออาจจะช้า
อาจจะเต็มโอเคเดี๋ยวจะไปลองกินกันแล้ว
ครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ คร
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณมากนะครับ
ะ
เรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงรสชาติแต่ละอันแต่ละอย่าง
อืม
กินกุ้งสดไหม กินไหมกุ้งสด
อุ้ยหนูแบบปกติหนูกินสุกอะแต่ว่าเดี๋ยวจะลอง
เหรอ วันนี้ลองดู
วันนี้ลองอุ้ยขอบคุณค่ะ
ลองดู
นึกว่าพี่แบงจะก่อนคนแรก
อ๋อ ไม่พี่ต้องให้เราก่อนไง
อุ้ยหนูไม่เคยกินเลยอะกุ้งสดอะกินแต่สุก
จริงๆพี่ก็เหมือนกันพี่ก็เป็นคนที่ชอบกินสุกแต่ว่าวันนี้เรามาสายนี้แล้ว
เราต้องไปให้สุด
เราต้องไปให้สุด
เดี๋ยวลอง
นะไอเนี่ยเม็ดเนี่ยพี่ก็ไม่เคยกินนะ
เอ๊ะ อ้าวเหรอคะ
เม็ดกระถินเนี่ยพี่ก็ไม่เคยกิน
อ้าวพี่ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคยกินพี่เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน
อืม อ่ะพี่แบงก่อน
กินกินน้ำปลาร้าเนี่ยหอม
อืมหอม
หอมมากเลย ก็ปลาร้าต้มสุก กลิ่นหอม
อันนี้คือรู้เลย
อืม
นี่ไง ถูกต้องไหม
อืม อร่อย
สิ่งที่ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราลองกินบ้าง
ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
อืม อืม
เนื้อกุ้งเขาจะหวานมากเลย
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยอ่ะ อร่อยแล้วอืมอร่อย
มันละลายเลยเอาพี่
อุ้ยเส้นเขาให้มาเยอะมากนี่คือตักออกมาทีคือ แต่ตำหลวงเขาบางอร่อยมากเลย
เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ตำเส้นเล็กเหรอคะ
อืม
หนูอะชอบกินตำเส้นเล็กมาก
เหรอ
อืม
พี่ไม่เคยกินเลยพี่เพิ่งกินครั้งแรกเลยอร่อย
อืม
แล้วบอกไม่กินปลาร้าไง
นี่ นี่เขาให้มาเป็นตัวนะ อืม อร่อย
ถ้าเราลดหุ่นเราก็กินแต่เห็ดอย่างเดียว ลดหุ่นก็กินแต่เห็ดอย่างเดียว
อืม
ใช้ได้เลยอร่อย บรรยากาศดีและเป็นห้องแอร์ด้วยนะ
อืมไม่ร้อนอุ้ยขอโทษ
เป็นห้องแอร์ด้วยและอีกอย่างคือพูดง่ายๆเลยว่า
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวร้อนมาที่เนี่ย
ชน อืม อืมยังจึงอ่ะนี่แล้วก็โอ้โหไก่กรอบมาก
ลองกินยำก่อนครับยำ
ไก่กรอบมาก
หอม
อะไรที่ได้
เขาบอกไงเขาบอก original เลยไง
<laughs> พี่ดมแล้วแบบ
เรา ที่ดมเพราะอะไรหรือว่า คือพี่เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อืม
คือเราจะได้รู้ไงว่า
อันนี้
เขาใส่อะไรมั่ง
อันนี้หนูตกใจนะ ว่าพี่เป็นคนทำอาหารอ่ะ
พี่ทำอาหารนะทำได้ก็หลายภาคอยู่นะ
อืม
ทางอาหารใต้ก็ทำได้นะอาหารใต้ คือทำได้หมดคั่ว
อืม อืม
หมูคั่วเนื้อคั่วปลาดุก อะไรเงี้ย ผมบอกให้เลยว่าทอดกรอบมากเลยแต่ว่าผมจะลองกินแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะ
อืม
ผมใช้มือเลยแล้วกัน เพราะว่า ช้อนมันไม่ถนัด
อืม
เพราะเราเด็กมันนอกนะเราต้องกินแบบอย่างนี้เลย
อืมแล้วไงคะ
อะไรเนี่ย กรอบนอก
อืม
กรอบนอกนุ่มในไม่ต้องกลัวพี่ไม่แย่งหรอก
อืม กินไก่ยังไม่ตาย
อร่อย
อุ้ยดูน่ากินจังเลยอ่ะ
ลองจิ้ม
เฮ้ย
ได้ยินเสียงกรอบมั้ย
อืม อืม
ตอนดึกก็หิวนะฮะ
นี่ก็เป็นที่นักศึกษามาสั่งเยอะนะอันเนี้ย
อืม เออ
นี่ ดู
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
กรอบได้ยินเสียงกรอบมั้ยก็กรอบเลย
กรอบจริง อะไรคะ อุ้ยเออจะพลาดไปได้ไง
ยัง นี่ของโปรดนี่ไว้กินที่หลัง
เออใช่ไหมพี่
ของแบบของที่แบบของแบบของโปรดนี่ต้องกินที่หลังของ
หนูก็ว่า หนูขอหนูขอทั้งท่อนเลยนะ อุ้ยมันน่าอีทมากเลย
เชื่อป่ะตำข้าวโพดเนี่ย เป็นของโปรดของพี่เลยนะจะบอกให้ฟังว่า
อืม
พี่เป็นคนที่ชอบกินตำข้าวโพดมากที่สุด
อืม
ชอบมากเลย
หนูก็ชอบอร่อย
เพราะว่าอะไรข้าวโพดมันได้ประโยชน์
อืม อืม ถูกต้อง ถูกถูกถูก
จะ ได้3รสเลย เปรี้ยวหวานเผ็ด เรามานั่งกินกันก่อนดีกว่าแล้วเราก็ว่าค่อยว่ากันไปค่อยมาคุยกันใหม่ เป็นไงมั่ง
ก็ใช้ได้ค่ะ
อร่อยดูใช้ไม่ได้ดูจานดิ
ก็พอกินได้นะคะ
พอกินได้
ก็พอกินได้
ดูไม่หยุดเลย
ห้ามคอมเมนต์ว่าอ้วนนะ
เดี๋ยวนี้ให้คะแนนอันไหนมากที่สุด
หนูขอคิดแป๊บนึง หนูว่าชอบ อันนี้
ให้คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่
100เลย
ให้100เลย
อันนี้ก็100แต่มันหายไปไหนแล้วไม่รู้มันคืออะไร
<laughs>
มันคืออะไร มันคือไก่ทอด
ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ดูที่หน้าเสือ ว่าหน้าเสือไข่น้อยพี่กินกุ้งไป2 4 6 ตัวเอง ที่เหลือโดนน้องอายย่างกินหมดเลยแล้วก็ไอเนี่ยกินไปแค่ชิ้นเดียวเองเนี่ยไอ้ผู้หญิงที่เนี่ยนักศึกษามาเนี่ยต้องสั่งอ่ะไก่ปีกไก่ทอดอ่ะเดี๋ยวกินไปชิ้นเดียวเองดูดิ ที่เหลือน้องอายย่างกินหมดเลย
คุณตำรวจหนูถูกไก่ร้ายค่ะ
ดูดิขนาดพูดในปากยังเคี้ยวอยู่เลยตายแล้ว อันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยตำข้าวโพด
นี่คืออะไรเดี๋ยวคนถามนี่คืออะไร
ไม่ยังเหลือเศษข้าวโพดอยู่
นี่อะไรข้าวโพด ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดกับข้าวอร่อย ก็คือจริงๆโดยรวมแล้วนะบอกให้เลยนะว่า เวลาเนี้ยอร่อย ทุกอย่างเลยดีกว่าแล้วก็จะมีเมนูเสริมเพิ่มให้ดูว่ามีเมนูอะไรเพิ่มอีกอะไรอีกตรงเนี้ย2 4 6 8 9 อย่างเนี่ยอร่อยหมดเลยนะถ้าเกิดจะมาโทรจองโต๊ะก่อนก็ได้โทรสั่งอาหารไว้ก่อนเลยก็ได้รับรองว่าไม่เซ็ง เรียกเก็บตังค์ก่อนดีกว่า พี่เก็บตังค์ด้วยครับ
ทั้งหมด3 ล้านบาทค่ะไม่ใช่
ไม่เป็นไรน้องเด็กเสิร์ฟว่าง
ล้างจานงานล้างจานต้องมา
มาดูกันว่าเท่าไหร่1,036 บาทครับ ก็ไม่แพงนะ1,000 กว่าบาท
โอ้แต่เยอะเขาให้เยอะนะคะ9 อย่าง 10 อย่างได้
ก็ฝากร้านแซ่บอำลำด้วยนะคะ
ครับก็จริงๆไม่แพงหรอกนะผมบอกให้เลยก็ตั้ง9 อย่าง
ก็ราคานักศึกษา
ราคา9 อย่างเนี่ยแล้วรวมอาหารรวมเครื่องดื่มด้วยเนี่ย1,036 บาท ซึ่งผมว่า อิ่มอ่ะเล่น ซะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> กิ้งแทนแล้วเนี่ยก็วันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านมากเลยมีเพื่อนแนะนำมา ถ้ามาท่าพระจันทร์เนี่ยคือต้องมาร้านนี้เลย บอกว่าร้านนี้บอกว่าอร่อยทีเด็ดเลยแล้วอยู่ริมแม่น้ำด้วย
เนี่ยกินเล่นยังได้เลยอร่อย
ก็คิดดูกลับหมดแล้วอะ กลับหมดแล้วกินข้าวเหนียวเล่นเอาจิ้มเนี่ยจิ้ม แน่นอนจริงก็บอกไม่ชอบ เดี๋ยว
ก็พอกินได้ค่ะ
อยากจะให้เราไปที่ไหนนะครับอยากจะให้เราไปที่ไหนหรืออยากให้เราไปสัมภาษณ์ใคร ก็ติดต่อได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ มีอะไรฝากถึงผู้ชมไหม
อิ่มอิ่มมาก ก็เนี่ยมากินอันเนี้ยร้านเนี้ยอร่อยจริงๆควรมากินนะคะแล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนต่อเนี่ยเราต้องไปดูถึงเวลาย่อยแล้วสักพักเดี๋ยวหิวอีกเดี๋ยวก็อาจจะไปกินอีกนะคะ
กินทั้งวัน
โอเคก็ขอบคุณพี่เจ้าของร้านแล้วก็มาตามอย่าลืมมากันนะชวนเพื่อนชวนฝูงมานะคะ เนี่ยร้านลับเนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์เลยได้เลยใครเป็น TikToker นะคะพี่เขาใจดีมากใส่ใจลูกค้ามากเนี่ย
ครับ
บอกเบอร์ขอเบอร์โทรมาหาเบอร์เขาได้เลยเนี่ยเขาเมม
เขามีเบอร์เขามีชื่ออยู่เนี่ยใช่ไหมสมมติเราโทรมาเรา อายบอก โต๊ะหนูขอเหมือนเดิม
เขาจำได้เลยเหมือนเดิม
เขาจำได้หมดเลยนะว่าเราเนี่ย
บอกไปเลย
กินอะไรใช่
จากจิ๊บจิ๊บค่ะพี่เหมือนเดิมนะคะนี่เขารู้เลยว่าใคร
อืม อืม
สั่งอะไร
<laughs> งั้นก็ฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ครับผม อย่าลืมเข้าอุดหนุนนะ
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างวันนี้อาหาร
อร่อยมาก ที่ฝึก
ก็จริงๆก็เป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งนะ
ปิดให้ด้วย เขาเลิกขายพระแล้วอะ
ก็ปิดไงเขามีเวลา
<laughs> เขาปิดร้าน <laughs> ตั้งแต่เรามาตั้งแต่เขายังขายกันอยู่ตรงนี้
ก็
<laughs> ร้านปิดแล้วอะ
เดี๋ยวพี่พาไปเดินสนามหลวงแล้วพี่จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละแก๊ง
อืม
ขึ้นรถตรงไหนอะไรยังไงก็ เดี๋ยวเราไปตามดูกัน
ค่ะ
เพราะว่า วันนี้โหเรามานั่งกินจนร้านเขาจากเปิดจากปิดตอนนี้ร้านปิดแหละ
<laughs> ตอนนี้ร้านปิดแล้วอะ แต่ว่าอร่อยจัดกินเพลิน
แต่ก็ถามว่า
เออ
ก็ถูกว่าถูกนะไม่แพงนะ
ค่ะ
ใช่9 อย่าง
อือหือ
9 อย่างแล้วก็เช็คบิลมา 1,036 บาทเอง
ราคาประมาณ ก็โอเค ดูพระไปกินไปก็ได้
ก็ ใช่ก็ส่วนมากเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเขามาดูพระ
อืม
ดูด้วยกินไปด้วย
อืม
แต่เราไม่ได้ดูเลยเราเล่นซัดอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว <laughs> โอ้โห
อืมถูกมากเลย
นี่ออกแล้วนะหนูเนี่ยเยอะกว่า
อืม
ไปกันต่อ
ไปดูว่าตอนนี้แต่ละสาย
อืม
เขาขึ้นรถตรงไหน
อืม
สายไหนขึ้นตรงไหนสายไหนขึ้นตรงไหนแล้ว ที่สนามหลวงเนี่ยมีบรรยากาศอะไรบ้าง
อืม ค่ะที่ประจำของพี่ที่แบบว่าต้องนั่งกันอยู่ตรงนั้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
จริงๆจริงๆจะบอกให้ฟังว่ามันมีห้างอีกห้างหนึ่งนะ
อืม
ห้างนิวเวิร์
อืม
ห้างนิวเวิร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือพูดตรงๆเลยว่าใครโดดเรียนเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ห้างนี้ห้างนิวเวิร์อยู่ตรงบางลำพู
อืม อืม อ๋อ ก็คือจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
ใช่บางที่เนี่ยอย่างเงี้ยที่วัดเนี่ยมันจะมีสายหนึ่งสายเขาก็จะมานั่งรออยู่ข้างๆวัดเนี่ย
ค่ะ อ่า
ก็เป็นอีกแก๊งหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างวัด
อ่าฮะค่ะ
วันนี้พามาสนามหลวงเนี่ย จริงๆเดินวันเดียวไม่จบหรอกที่เนี่ยมันมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างเลยก็มีศาลหลักเมืองมีพระแก้วมรกต
อืม อื
แล้วก็มีวัดเยอะมากที่เนี่ยโซนเนี้ยมันจะมีวัดเยอะมาก
ม อืม ก็คือมาเที่ยวชมกันได้
ก็คือเอาง่ายๆมาวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นวันเลย
ต้องใช้เวลาเออ
เพราะว่าวัดดังๆก็มีเยอะอยู่แถวเนี้ยวัดดังๆก็มีเยอะอยู่
อืม แล้วตอนพี่เรียนนี่คือพี่แบบ แวะชมสถาปัตยกรรมอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อแวะไม่ได้ครับแวะเดี๋ยวโดนฟัน
<laughs> อ๋อไม่ เออลืมใช่แวะไม่ได้
<laughs> พอเดินเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ก็คือต้องแบบมองซ้ายมองขวาตลอดเวลา
เดินเดินไม่ได้เดินต้องรีบ
ต้องรีบ
เพราะมัวแต่เดินเดินพวกเดี๋ยวพวกมาสะกิดหัว
ต้องรีบอืม เออเดี๋ยวจะกินเนื้อ เดี๋ยวเพื่อนจะมาทักทาย
ใช่ใช่มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยเนี้ยคือ คนโตๆเนี่ยเขา
อืม
เรียกว่าไงเขาเป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
อืม
พอเป็นเพื่อนกันหมดแล้วเนี่ยมันก็สบายมันต้องมากังวลไม่ต้องมาระวังไม่ต้องมาอะไรเนี่ย
อืม เดี๋ยวนี้มันเบาลงแล้วเหรอคะ
ก็เบาลงเยอะถือว่าเบาลงเยอะนะเบาลงเยอะเลยก็มันตอนเนี้ย มันมีงานอยู่งานหนึ่งที่เราจะไปอ่ะ
อืม ค่ะ
วันที่8
อืม
เป็นงานของโฟคิง
อืม
งานเนี้ยบูเป็นเจ้าภาพนะแล้วรู้ไหมว่าเกือบ60สถาบัน
อืม โอ้โห
ไปอยู่ที่ที่เดียวกันแล้วก็มีงานคอนเสิร์ตด้วย
ขนาดสองที่เจอกันยัง <laughs> ยังเละ
ยังเละ
แล้วถ้า60ต้องรอดูนะคะ
ว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไงว่าไปแล้วจะเละหรือจะรอดหรือจะร่วงหรือจะ
ก็ หรือจะมัน
<laughs>
จริงๆเราจัดมาหลายครั้งแล้วล่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่เขาเชิญโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมาเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศวันที่ 8นะแล้วก็สัมภาษณ์ด้วย
อืม อืมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไป อืม ก็คือฝากติดตามเนาะ
นี่ลืมไปเดี๋ยวเราจะมีแนะนำน้องอายด้วยว่าน้องอายเนี่ยเขาเป็นใคร
อืม เขาจะมีคนอยากรู้ใช่ไหมพี่ไป
ใช่มีคนอยากรู้นี่เขาอยากรู้มากเลยว่าน้องอายเป็นใครเป็นลูกใคร
อ๋อ อืมมีคนถามหนูด้วยนะว่าหนูอะเป็นลูกพี่ดาหรือเปล่าเออหนูก็แบบ
เอางี
แอบ้
เดี๋ยววันที่8เนี่ยนะเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์แล้วก็ให้รู้กันไปเลยว่าเป็นลูกใคร
เป็นลูกใคร
พ่อเป็นใคร
พ่อเป็นใคร
แล้วพ่อเน
พ่อจะใหญ่แค่ไหนี่
ยรู้สึกว่าจะเป็นโจทย์พี่ด้วยนะ ไม่อยากพูดมาก
เอ้า spoil แล้ว
ไปละ